สวัสดีครับทุกท่าน ก่อนที่ผมจะพาทุกท่านไปกิน สามสิบ บาทก็อิ่มได้ ก่อนอื่นผมจะพาทุกท่านมาดูแหล่งที่มาของสิ่งนี้กันก่อนนะครับ นี่ครับเป็นภาพอ่าวไทยนะครับผม ซึ่งเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ปลานานาชนิดนะครับ นี่ครับ ชาวประมงก็ทำการประมงกัน สิ่งที่ผมทานนะครับ ก็ได้มาจากปลาสดๆจากทะเลเลยนะครับ เอามาผ่านการทำแห้งนะครับ เป็นปลาแดดเดียว
สวัสดีครับ นี่ไงครับ วันนี้ผมเอา ปลาแห้งแดดเดียวมารีวิวกันนะครับ เป็นสินค้าที่ผลิตจากชุมชนเลยนะครับ เป็นปลาที่ได้มาจากอ่าวไทย แล้วก็พอได้มาจากทะเลเขาก็เอามาทำแล้วก็ตากแดดในวันนั้นเลย ซึ่งตากแค่แดดเดียว เราก็ส่งขายได้เลยนะครับ ผมก็ได้สั่งซื้อมานะครับ นี่เป็นปลารวมนะครับ เป็นปลารวมเลย เยอะอยู่นะครับผม ถุงนี้ก็ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผม เพราะว่าผมสั่งซื้อมาครึ่งกิโลกรัมนะครับ เขาขายกิโลกรัมละสามร้อยห้าสิบ ผมสั่งซื้อมา ครึ่งกิโลกรัมก็ ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เดี๋ยวเรามานับกันว่าได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ครับ เรามาแกะนับกันเลยครับ หนึ่ง สอง สาม แห้งพอดีเลยครับ ห้าสิบ ห้าสิบแล้วครับ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดแปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสิบสี่ตัว แปดสิบสี่ตัวครับ ได้เยอะเลยครับผม หมดแล้ว ได้ทั้งหมดแปดสิบสี่ตัวนะครับ ก็ตกเฉลี่ยแค่ตัวละประมาณสองบาทเองครับผม นี่เยอะได้เยอะเลยครับผมดีกว่าทำเองนะครับ ความแห้งก็กำลังดีเลย เดี๋ยวเราไปทอด ทอดกินกับอาหารมื้อนี้กันดีกว่านะครับ ไปทอดกันครับ เย้ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปทอดกันนะครับ แป๊บเดียวก็สุกแล้วครับ ผมว่าได้แล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราตักขึ้นจากกระทะเลย นี่ครับ หลังทอดแล้วครับผม หลังทอดเสร็จแล้ว ครับ มีหลายแบบนะครับ เพราะเป็นปลารวม มากินกันครับ ครับผม ให้ดูกัน ปลาแดดเดียวที่สั่งซื้อมาครับ ยุคนี้ก็ทานแบบง่ายๆนะครับ ได้ปลาแดดเดียวหนึ่งชามนะครับผม แล้วก็ ข้าวราดแกงส้มนะครับ แกงส้มผักบุ้งกับกุ้งนะครับผม ผมว่ามันก็เข้ากันนะครับ เรามากินกันครับ กินด้วยกันครับผม อ่า ลองกินข้าวก่อน อืม ครับผม อืม กรอบครับ กรอบมาเลย อืม กินได้หมดเลยครับ อืม อร่อยครับ อร่อย อืม กรอบอร่อยครับ ติดใจเลยครับ รสชาติกำลังพอดี อร่อยมาก อืม วิน กินกับข้าวอร่อยๆแบบนี้ก็รู้สึกมีความสุขครับ เรียบง่าย แต่มีความสุข แค่ประมาณตัวละสองบาทเอง กินหมดเลยครับทั้งตัว ไม่เหลือ อร่อย อร่อยมากมาก ไม่เชื่อก็ลองดู รสชาติกำลังพอดีมากเลยอะครับ มันไม่เค็มเกินอ่ะ เดี๋ยวผมขอพูดภาษาใต้นิดนึงดีกว่านะฮะ ได้ปลาเค็มแดดเดียวร้อยบาทเลย พี่เขาอยู่ที่สิงห์นครนะครับ ได้ปลามาจากอ่าวไทยเลย ปลาขึ้นจากเลซึ่งก็เอามาทำตากแดดเลย ร้อยอ่ะ อืม ร้อยมาก <laughs> ร้อยครับร้อย อืม ไหมครับ พี่น้องทั่วประเทศก็ถ้าอยากกินปลา ที่อร่อยเพราะว่าทำสดจากทะเลเลยนะครับ จะหมดแล้วครับ อืม เกลี้ยงในพริบตา ยังเหลือปลาอีกกี่ตัวครับผม ก็จัดอีกตัวหนึ่ง ฟินมาก อิ่มเลยครับ โอเค อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ หากทุกท่านต้องการติดตามว่าครั้งต่อไปผมจะพาทุกท่านไปกินอะไร ไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าไปเพลินกับอะไร ก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ